สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิกทุกท่านครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นชุดสรุปสองตัวบนแบบตรงๆ ก็จะสรุปให้กับท่านสมาชิกทุกท่านที่ติดตามอยู่สำหรับงวดที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ และพร้อมกับจะคัดตัวเน้นให้อีกเช่นเคยนะครับ อ่า อันนี้นะครับเป็นข้อมูลของงวดที่แล้วนะครับที่ผมสรุปลงไว้ให้นะครับ อ่า ก็ตัวที่เน้นนะครับงวดที่แล้วนั่นคือคู่ หกสองนะครับ เป็นคู่นี้นะครับ คู่นี้เน้นนะครับ อ่า ไม่เข้านะครับงวดที่แล้วนะครับ แต่เข้าตัวที่ไม่ได้เน้นนะครับนั่นคือ สามสอง นะครับ อ่า อ่า เรามาดูกันครับ งวดที่แล้วนะครับ อ่า มีแต้มสองตัวบนครับที่พลาดไปนะครับ แต้มสองตัวนะครับ อ่า ไม่มีแต้มหนึ่งนะครับ ซึ่ง อ่า ที่มันออกนะครับเป็นแต้มห้านะครับ ซึ่งในนี้ไม่มีแต้มห้านะครับ อ่า ก็แต้มพลาดไปนะครับ อ่า ก็ในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาตัดด้วยแต้มนะครับ ให้อีกนะครับ เป็นแต้มเด่นสองตัวนะครับ แล้วก็ตัวเด่นนะครับ เด่นบนนะครับงวดที่แล้วเข้านะครับ ให้เด่นไว้ที่หกและสามเนาะ อ่า ก็เข้าตัวเด่นสามนะครับ มาที่หลักสิบบนนะครับ นี่ครับ อ่า ก็เข้าตรงๆเลยครับงวดที่แล้วนะ ใครที่ติดตามนะครับ อ่า ที่เป็นชุดสรุปนะครับ ก็ อ่า นี่ครับ เข้าที่ตัวที่ไม่ได้เน้นนะครับ อ่า และชุดสรุปสองตัวบนนะครับ อ่า ก็เข้าติดกันนะครับ สี่งวดนะครับ สี่งวดแล้วนะครับ ที่ผมสรุปให้นะครับ ชุดสรุปสองตัวบนครับ อ่า ก็อย่าง อ่า งวดก่อนหน้านี้นะครับ ผลออกนะครับ งวดนั้นนะครับ ห้าแปดสาม ก็เข้าที่ตัวนี้นะครับ งวดนั้นนะครับ นี่ครับ สามแปด แต่มันเข้าตัวกลับนะครับ งวดนั้นนะครับ อ่า ก็มีหลายท่านเลยนะครับที่ถูกนะครับ นี่ สามแปดแปดสาม นะครับ แล้วก็มีค่าคู่ตัวด้วยครับ ห้าแปด นะครับ นี่ก็มาครบเลยนะครับ งวดที่แล้ว งวดก่อนหน้านี้นะครับ นี่ที่เน้นไว้ให้นะครับ แต่มางวดที่แล้วนะครับ ก็ อ่า เข้าตัวที่ไม่ได้เน้นนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ดูได้เลยครับ งวดที่แล้วนะ มัน อ่า นี่ครับ มันจะเข้าอย่างนี้ครับ หลักสิบนะครับ งวดที่แล้วทำได้ที่หกและสามนะครับ อ่า แต่เลขสามมันติดดับนะครับ งวดที่แล้วนะครับ นี่ ส่วนหลักหน่วยครับ ทำได้ที่เลขสองตัวเดียวนะครับ งวดที่แล้วนะครับ ก็เอามาจับใส่ครับ อย่างนี้นะครับ นี่ หก สอง สาม สอง แค่นี้เองครับ อ่า ก็ถ้าเราไม่ส่วนเลขดับนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ อ่ะ ก็จะได้ตรงๆเลยนะครับ งวดที่แล้วนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ให้ดูนะครับ อ่ะ เป็นสูตรที่ผมลงให้นะครับ แล้วมันก็เข้าเนาะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ อ่ะ ก็งวดนี้ครับ อ่ะ จะเข้าต่อเป็นงวดที่ห้าได้หรือเปล่า เรามาพิจารณาดูกันนะครับ ซึ่งสูตรที่ผมลงให้เนี่ย มันเข้าหลายงวดเลยนะครับ นี่ครับ อ่ะ อันนี้ย้อนหลังให้ดูนะครับ สำหรับท่านที่ติดเข้ามาใหม่นะครับ นี่ครับ นี่ย้อนหลังให้ดูนะครับ ซึ่งมันเคยเข้านะครับ งวดก่อนหน้านี้นะครับ อ่า อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ชุดสรุปสองตัวบนแบบตรงๆนะครับซึ่งเราจะมาประกบนะครับ อ่าแล้วก็ตัดด้วยแต้มเนาะ อ่ะ อ่าหลักสิบบนงวดนี้นะครับ สิบหน่วยบนงวดนี้อ่า แล้วผมจะยึดตามนี้นะครับ ที่ได้นะครับสอง สี่ เจ็ด เก้านะครับ อ่าสอง สี่ เจ็ด เก้า ต่อมาหลักหน่วยบนนะครับงวดนี้นะครับเด่น เจ็ด เก้านะครับ เด่นแค่สองตัวนะครับ หลักๆก็จะเด่นอยู่แค่นี้นะครับ แต่ว่าผมจะเพิ่มตัวรองเข้ามานะครับ ก็จะมีเลขหนึ่งและเลขห้าเนาะ อันนี้จะเป็นตัวรองนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้ส่วนที่เป็นเลขดับนะครับ เลขที่ไม่เด่นก็จะมีเลขหกเลขเลขศูนย์ ส่วนที่เป็นเลขดับนะครับหลักหน่วยงวดนี้ครับเลขศูนย์นี้ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ไม่น่าจะมานะครับเพิ่งพลาดไปงวดที่แล้วนะครับ อ่า ทีนี้เอามาประกบครับ อ่าเอามาประกบ คู่ชุดนะครับ จะได้ที่สิบหกคู่นะครับ อ่าจะได้ที่สิบหกคู่ตรงนะครับ งวดที่แล้วแต้มพลาดไปนะครับงวดที่แล้วแต้มพลาดเนาะ อ่า งวดนี้ครับ แต้มที่ผมจะอ่าใช้ตัดคู่เด่นนะครับ อ่าเรามาดูกันครับแต้มล่างอ่าแต้ม สองตัวบนนะครับ อ่า ซึ่งในงวดนี้นะครับ ก็มี อ่าห้าตัวนะครับหนึ่ง เก้า สอง หก ห้านะครับ เป็นแต้มสองตัวบนนะครับที่จะมา คัดตัวเน้นนะครับ อ่ะก็มาดูกันครับในสิบหกคู่ครับที่มันเข้ากับแต้มเด่นนะครับเรามาดูกันครับคู่ได้เลยครับ ชนที่แต้มเก้านะครับ ต่อมาครับสอง เก้านะครับเข้าที่แต้มหนึ่งนะครับเป็นแต้มเด่นนะครับสองตัวอ่าต่อมาครับ อ่าสี่ เจ็ดนะครับ อ่าสี่ หนึ่งครับ สี่ ห้านะครับ ก็เจ็ด เก้านะครับ เจ็ด ห้าที่เข้าแต้มสองนะครับเจ็ด ห้า เก้า ห้าไม่มีนะครับ เก้า หนึ่งแต้มสูงก็ไม่มีนะครับแต้มแปดก็ไม่มี แต้มหกมีนะครับเก้า เจ็ด เจ็ด เก้ามันคือตัวเดียวกันนะครับนี่ครับแค่นี้ครับเราจะได้ อ่า ก็จะเหลือแค่นี้นะครับสาม หก แปดนะครับ เหลือแปดคู่ครับ แต่คู่ตรงนะครับตัดด้วยแต้มนะครับนี่ครับในแต้มห้าตัวนะครับ ก็งวดนี้คาดว่าสูตรแต้มครับอาจจะกลับมาเข้านะครับซึ่งงวดที่แล้วพลาดไปนะครับ ก็งวดก่อนหน้านี้ก็ยังเข้านะครับ เนี่ยทำได้ที่สี่ตัวนะครับแต้มที่มันออกงวดนั้นครับสาม แปดครับนี่ ก็มาเต็มๆนะครับถ้าแต้มเข้านะครับก็จะได้อย่างนี้นะครับ แต่งวดที่แล้วนะครับ แต้มไม่เข้านะครับก็ทำให้พลาดไปนะครับตัวที่จับนะครับพลาดไปก็มาตัวที่ไม่ได้เน้นนะครับ แต่มันก็เด่นนะครับงวดที่แล้วนะครับหก สามได้สอง หนึ่งครับก็จะได้สี่คู่นะครับถ้าเราจะยึดตามตัวที่มันชนกันนะครับอ่าซึ่งในงวดนี้ก็เหมือนกันครับ เราจะยึดไว้นะครับ แค่นี้ครับ อ่าจะยึดไว้แค่นี้ครับส่วนเลขเก้ามันติดดับนะครับ อ่าติดดับงวดที่แล้วสู่ ดับนะครับอันนี้นะครับมันพลาดไปงวดนี้ เป็นเลขเก้านะครับคาดว่าไม่น่าจะมาในหลักสิบนะครับเลขเก้านะครับก็จะเหลือแค่นี้ครับสอง สี่ เจ็ดนะครับสอง สี่ เจ็ดนะครับซึ่งผมจะ เน้นไว้นะครับสองและเจ็ดนะครับในตำแหน่งหลักสิบนะครับส่วนหลักหน่วยก็จะเน้นไว้ให้แค่นี้ครับเจ็ดและเก้านะครับ อ่าซึ่งหลักๆก็จะมีแค่นี้ครับสอง เจ็ด สอง เก้านะครับแล้วก็เจ็ด เจ็ด เก้านะครับเจ็ด เจ็ดมันไม่ชนแต้มเด่นนะครับ ซึ่งไม่น่าจะมานะครับ ที่เป็นคู่เจ็ด เจ็ดนะครับถ้าจะมาก็จะเป็นเจ็ด เก้าเนาะ ที่มันเข้ากับแต้มหกครับนี่เจ็ด เก้านะครับ เก้า เจ็ดนี้ อ่าไม่เด่นนะครับคู่เก้า เจ็ดนะครับแต่ที่เด่นคือเจ็ด เก้านะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าส่วนที่เป็น แต้มดับนะครับอ่าแต้มดับ สูตรที่ผมใช้ก็จะมีสองสูตรนะครับแต้มดับสองตัวบนนะครับก็ในงวด ก่อนหน้านี้นะครับ นี่ครับห้าแปดสามนะงวดออกห้าแปดสามซึ่งแต้มนี้พลาดไปนะครับมาที่แต้มหนึ่งนะครับ อ่าแต่มางวดนี้ครับงวดที่แล้วนะครับนี่สามสามสองกลับมาดับอยู่นะครับแต้มดับสองตัวนะครับงวดนี้ครับทำได้ที่แต้ม สี่นะเป็นแต้มที่ดับนะครับ อ่า ซึ่งสถิติแต้มนะครับสูตรดับอันนี้นะครับ ก็มีเคยพลาดนะครับสองครั้งเองครับ งวดนั้นครับที่ออกสามเก้าหนึ่ง อ่าแล้วก็มาพลาดงวดที่ออกห้าแปดสามนะครับซึ่งจะสถิตินะครับจากทั้งหมดเจ็ดสิบสองงวดครับก็พลาดไปแค่สองครั้งเองครับ ซึ่งงวดนี้ครับคาดว่าแต้มสี่ไม่เด่นนะครับ ไม่น่าจะมานะครับแต้มสองตัวบนนะครับที่เป็นแต้มสี่เนาะต่อมาดูสูตรสองครับสูตรนี้ครับก็เป็นสูตรที่เดินดีนะครับเป็นแต้มดับสองตัวนะครับก็งวดนี้ทำได้ที่แต้มดับสามนะครับงวดที่แล้วดับอยู่ครับ ซึ่งสูตรนี้พลาดไปยังไม่นานนะครับงวดนั้นครับห้าเก้าสี่มาที่แต้ม แต้มสามนะครับงวดนั้นก็พลาดไปก็กลับมาดับอยู่สองงวดครับงวดนี้ครับแต้มที่ไม่เด่นคือแต้มสามนะครับ อ่าแค่นี้ครับสองสูตรที่ใช้นะครับ เป็นแต้มดับนะครับ อ่ามีสี่ และสามนะครับ เป็นแต้มที่ไม่เด่นนะครับ อ่าซึ่งในงวดใหม่นี้นะครับ ตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับจะเน้นให้ ก็จะยึดตามที่มัน ชนกับแต้มเด่นด้วยนะครับก็จะมีที่มันเด่นสุดเลยนะครับ อ่านั่นคือนี่ครับ คู่ที่เด่นสุดเลยนะครับก็จะเป็นสอง สอง เจ็ดนะครับ สอง เจ็ดตรงๆนะครับ เม็ดเดียวครับตรงๆเลยนะครับซึ่งเป็นสูตรปักหลักนะครับที่ผมมั่นใจนะครับซึ่งมันก็ เข้ามาตรงๆนะครับงวดที่แล้วนะครับเข้าตรงๆเลยนะครับ อ่า นี่ครับ งวดที่แล้วเห็นไหมครับ หกสอง หกหนึ่ง สามสอง สามหนึ่งครับมาตรงๆเลยนะครับ นี่อ่างวดนี้ผมก็อ่ะยังมั่นใจอยู่นะครับสูตรปักหลักนะครับทั้งสิบและหน่วยครับ อ่าเพราะฉะนั้นงวดนี้ครับ คาดว่าน่าจะมาตัวนี้ครับน่าจะเป็นตัวนี้สอง เจ็ดนะครับ อ่าส่วนตัวรองนะครับตัวรองก็จะเป็น เจ็ด เก้านะครับ สอง เก้านะครับ อ่า นี่ครับ ตัวรองครับ ที่เรา อ่านี่ครับ ตัวรองนะครับรองจาก สองเจ็ดนะครับเราจะเลือกเป็นตัวรองก็ได้นะครับนี่ครับเจ็ดเก้า สองเก้า สี่เจ็ดแค่นี้ครับสี่คู่นะครับ อ่า ก็งวดนี้นะครับ จะเข้าต่อเป็นงวดที่ห้าได้หรือเปล่าสมาชิกนำไปพิจารณาดูนะครับ ซึ่งชุดสรุปสองตัวบนก็เข้าติดกันสี่งวดเลยนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับงวดใหม่นะครับ ก็เน้นไปที่สองเจ็ดนะครับ นี่ครับสองเจ็ดนะครับตรงๆเลยนะครับสองเจ็ดอ่ะ ส่วนเลขวิ่งนะครับ วิ่งบนนะครับซึ่งก็เข้านะครับหลายงวดอยู่ครับเลขวิ่งสองตัวนะครับก็จะติดมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ นะครับ อ่าซึ่งงวดที่แล้วก็เข้านะครับ นี่ครับ ให้วิ่งครับหกและสาม แต่ตัวฟันงวดที่แล้วหกนะครับไม่มานะครับ อ่าส่วนที่เป็นเลขวิ่งนะครับซึ่ง มีสูตรที่ผมอ่าลงไว้ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรเด่นแบบสามตัวนะครับสูตรวิ่งสองตัวนะครับตัวเดียวก็มีนะครับ ที่ลงไว้ให้นะครับอ่าเรามาดูสูตรตัวเดียวนะครับสูตรนี้ครับเป็นสูตรเก่านะครับที่มันเข้าต่อจากงวดที่แล้วนะครับ อ่างวดใหม่ครับทำได้ที่ สามและสองนะครับซึ่งงวดนี้ครับผมก็อ่ามั่นใจอยู่นะครับทั้งสองสูตรนี้ครับสาม สองนะครับสามและสองนี้อย่างน้อยหนึ่งตัวครับ ซึ่งก็มี ชนกันนะครับกับสูตรปักหลักนะครับที่เทียบชนได้นะครับนั่นคือเลขสองเนาะที่มันชนกันตัวเดียวนะครับในตำแหน่งหลักสิบถ้าสองมาในงวดนี้ก็มันมีโอกาสนะครับที่จะมาในหลักสิบนะครับ ในตำแหน่งหลักสิบหรือไม่ก็ อาจจะไปอยู่อาจจะไปเข้าหลักร้อยก็ได้นะครับ เลขสองตัวนี้นะครับ ส่วนเลขสามนะครับ ในงวดนี้นะครับถ้าสามมานะครับมันมีโอกาสอยู่นะครับ ถ้าสามมาอาจจะมาในตำแหน่งเดิมนะครับ อาจจะลงมาในตำแหน่งเดิมนะครับ นะถ้าเราชอบเลขสามก็ให้เราวางที่ วางไว้ที่ตำแหน่งหลักร้อยนะครับ ซึ่งเลขมันชอบมาในตำแหน่งเดิมนะครับถ้าดูย้อนหลังนะครับโอเคเห็นไหมครับสี่ สี่เห็นไหมครับสี่แล้วสี่อีกครับแล้วห้านะครับ ห้าแล้วห้าอีกแล้วงวดนี้แหละครับสาม หรือจะเป็นสามอีกครับห้าซึ่งมันก็เป็นไปได้นะครับก็นำไปพิจารณาดูนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับที่เป็นเลขวิ่งนะครับแต่ว่าตัวที่ผมจะเน้นไว้ให้นะครับในงวดนี้ อ่ะ ก็จะเป็น คู่ อ่าคู่เจ็ดเก้านะครับ อ่าผมนี้ไว้ที่เจ็ด เก้านะครับซึ่งผมจะยึดตามหลักหน่วยนะครับ ที่มันได้นะครับเด่นสุดก็จะมีเจ็ดและเก้านะครับ อ่า ส่วนเลขสองและสามก็มาตัวนะครับในงวดนี้ เนี่ยส่วนนี้นะครับสูตรนี้ก็เข้านะครับที่แล้วนะครับเด่นหนึ่ง สองก็งวดนี้ก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับหนึ่งและสองเห็นไหมครับมันก็จะชนอยู่นะครับกับสูตรนี้ครับ ตัวนี้นะครับนี่สอง เจ็ดนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับสำหรับงวดนี้ถ้าไม่เป็นสอง เจ็ดก็จะเป็นสอง เก้านะครับ เห็นไหมครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะก็ถ้าเราถูกใจนะครับนี่เก็บไว้นะครับ อ่ะก็ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ อ่ะก็สุดท้ายนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ